วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ งานประกวดนะครับโรงเรียนนายร้อยสามพราน วันนี้เราจะมา อ่านะพาทุกท่านมาดูบรรยากาศ การเดินเช่าพระกัน นะตามมาเลยนะวันนี้เราจะได้อะไรไป แบ่งปัน FC กันนะครับเดินมาอ่ะร้านแรกเป็นร้านกล่อง นี่ก็เป็นอ่านะเป็น พระพวกที่ทำของพรีเมียมให้เรา นะก็แนะนำนะใครเดินมางานประกวดนะครับก็มาเจอ ร้านกล่องนะก็มาอุดหนุนกันได้ เดินตามมาเลยฮะเดี๋ยวว่า บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง เจ้าไม่อยู่เจ้าเดิน ขายดีไหม
ก็เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆครับขายผ้าหรือขายเรื่อย
ขายเรื่อยครับ ขายเลยเว้ย กูไหมครับ
ฮะ
กูก่อนนะ
ร้อยละสองว่ามาศึกษาได้
ถามว่าร้อยไม่ได้ ขาดทุนห้าร้อย ฮะขาดทุน ขายแล้วตอนนี้
อ้าวนี่ขายดีไหมนี่
เพิ่งมาครับเมื่อ
เมื่อวานเมื่อวานวันขายดีป่ะ
เมื่อวานพอได้ครับพี่
เอาวันพอได้
เมื่อวานพอได้ เพิ่งมาแล้วพี่
เออมาวันนี้มา
ผมก็เพิ่งมาถึง
วันนี้เดินสบายหน่อย
ได้
เมื่อวานโอ้โหวุ่นวาย
เมื่อวานเบียดเยอะ ยังไงครับพี่
เดี๋ยวพี่ดูคนตัวแล้วนะครับ สวัสดีครับแต่ตรงหลวงพ่อโสธร อันนี้ตัวจริงเลย เทียบเลยดิหลวงพ่อโสธร
หมดแล้วดิหมดแล้วดิจะหมดแล้วเนี่ย
นะ นี่หลวงพ่อเราเอ้นั่นใหญ่อะ
อืม
ครับ ดูเล่นก่อนนะ ไอ้กงพี่เอาเท่าไหร่
ตรงไหน พอได้พอได้ไม่ตีไหล
อ่าประเดิมให้พี่แล้วกันประเดิมให้แล้วกัน
เออขอบคุณมาก
เอออ่ะก็ประเดิมชิ้นแรกวันนี้นะครับ
เออเริ่มชิ้นแรกวันนี้ขอให้เฮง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 
อ่านะครับรูปหล่อไต่ฮ่องกงรุ่นแรก
อ่า
อ่าปีสองสี่เก้าสาม
เฮงเฮงรวยๆน้องเก่งปีนี้
นะครับก็ เอาไปซ้อนผมมา เฮงๆรับเงินสดเช้าๆจะได้เฮงจะได้เฮง
ด้วยกันทุกที่ คง
ขอบคุณครับพี่
อ่า
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับเงินเฮงเงินเฮงเอา ไป บวกให้เป็นหมื่นล้าน
วันนี้วันนี้ยังพูดถึงอยู่เลยบอกเฮ้ย โอ้นี่มาแล้วนี่ถ่ายคอนเทนต์
เป็น
มีมือถ่ายด้วย
ไม่มาเรียงมาถ่ายนี่ นี่ครับคุณทนบางแค รู้จักกันมาโอ้โห
ยี่สิบปีได้ไหม
ตั้งแต่ผมไม่มีอะไรตอนนี้ผมยิ่งไม่มีอะไรเข้าไปอีก เพื่อนรวยเอารวยเอา
ยี่สิบปีได้ไหมยี่สิบปีนะ
โอ้ยเองว่ายี่
เกินว่ะ
แม่งตั้งแต่ลูกลูกยังไม่เกิดอ่ะนี่เป็นไงนี่กลับเยอรมัน
ยี่สิบกว่า โอ้ยเยอรมันแม่งหนาวด้วยแต่โดนขโมยกระเป๋าด้วยแต่
หนาว อ้าว หนาวอะไรวะ
กระเป๋าหมดเลย
เหรออ้าวแล้วพาสปอร์ตอ่ะ
พาสปอร์ตอยู่ตัว
โอ้ยของกรรมนี้เนี่ยโอ้โหขนาดนั้นเลย
เยอรมัน
เฮ้ยแล้วเอ้ยว่าไงมีอะไร
ท่านที่ มาเที่ยวในงาน หรือว่า มาค้าขายก็ตาม ท่านได้ทำบัตรประจำตัวประชาชน หล่นไว้ นะฮะเดี๋ยวนี้แม้ว่าท่านจะสามารถไปว่าท่าน รู้ว่าตกหล่นอยู่ที่ไหนมีใครเรียกขานให้มารับจงมารับเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปทำใหม่ นะครับมีผู้ เก็บได้แล้วมาส่งไว้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์แจ้งหายแจ้งหายกันเยอะแล้วก็ไม่ต้องทำยากด้วย ใครจะฆ่าใครจะอะไรต้องพากันมา ก็ขอความกรุณานะครับจากนายชยพลตัวนะครับบัตรของท่านที่มีผู้เก็บได้มาส่งไว้ที่ฝ่ายสัมพันธ์รับกระเป๋าตังค์ของ
พระราชบุรี นี่
ไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมน้อมนำผิด
เดี๋ยวให้ ผมจะดูนี่
ทุกความคิดเปิดใจรับ
หลวงพ่ออินวัดโบสถ์
สมัครสมาน
รุ่นแรก จังหวัดราชบุรี
รู้ถ่อมตนใจความสู้
ก็เป็นเหรียญค่อนข้างจะหายากนะครับ
ไม่อู้งาน ไม่หักหาง
นะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลเงิน
ปั่นไมตรีมีให้กัน
ก็ จ่ายตังค์
ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน ไม่บิดเบือนความจริงทุกสิ่งกัน
นี้เพื่อนกันรู้จักกันมาตั้งแต่ผมเล่นพระใหม่ๆไม่ต่ำกว่าสามสิบปี
เตือนได้ไม่โกรธอาฆาตกัน
นี่นะ
ไม่แก้ตัวโดยหันไปโทษใคร ไม่ลุกแก่โทสะ พาวิกฤต ทุกปัญหาร่วมกันคิดช่วยแก้ไข มีเมตตากรุณาอยู่ที่ใจ
เดี๋ยวมาดูต่อไปว่าชิ้นต่อไปจะเป็นอะไร
ทั้งน้อยใหญ่
พอเล่นบ้างมันอะไรจากการซื้อคุณซื้อได้ก็คือกำไร ขายเมื่อไหร่ก็ได้ อะไรโอ้โห
เจอนาน
คืออะไร
ป่วย นี่พี่
มันยากเย็นขนาดนั้นเลยเหรอ
มีแต่เนี่ยร้อยมีนะวะ
นี่จะซื้อยันแปด
อ๋อยัน ยันแปดผมก็ได้เลยมันไม่สวยครับเนี่ย
ศึกแค่ไหนเท่าไหร่
อุ้ยแต่หายาก
เท่าไหร่
อันนี้ผมเอาสี่หมื่นพี่เก่ง
ไหนดูเล่นศึกแค่ไหน
ผมว่าเขาน่าจะล้างมาด้วยเพราะว่ามันเป็นทุน อุ้ยแต่แต่ปีปีสองปีถึงจะเห็นเหรียญหนึ่งเลยพี่ยันแปดใช่ครับ
แสดงว่าผมก็สิบปีผมมีหลายอันเลย
อันนี้ก็ยันอันนี้ก็ยันซ้อนกลับ ใช่ครับเราเก็บไว้ ได้
มีมีแต่ยันแปดนะที่ทันใช่ไหมที่ว่าทันนะยันแปด
ใช่ครับอันนี้อันนี้อันนี้ทันแต่หลังจากนั้นก็ไม่ทันแต่ว่าได้ได้เป็นแล้วก็ออกมาออกอันนี้แล้วก็ยันซ้อนของหนึ่งคำยันซ้อนก็ออกที่
ยันซ้อนไม่ออกที่ไหน ไอ้ยันไอ้ยันกลับไปออกที่ไหน
ยันกลับที่ออกออกสกล
วัดไหนวัดป่าเลย
อ่าสรนสองหมอน
เท่าไหร่
อันนี้ผมเอาเอาหกหมื่นหนึ่ง
ทำไมต้องหนึ่ง
กำไรพันเดียว
ซื้อซื้อมาพันหนึ่ง
ซื้อมาหกหมื่น
ทุนพันหนึ่งไง
มันติดที่หนึ่งสองใบพี่งานโคราชกับงานไหน งานโคราชกับงานชัยภูมิ
แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะสองหมอนเนี่ยสอนอมันจะไม่ชัดนะยังไม่ชัด
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้อาจารย์เก่งขอจบคลิป งานประกวดพระเครื่องโรงเรียนนายร้อยสามพรานไว้แต่เพียงเท่านี้ โปรดติดตามคลิปหน้าทางช่อง YouTube เก่งคลองขวาง Channel ทาง Facebook เก่งคลองขวาง FC และทาง ไลน์ ไอ ดี เค อี เอ็น จี สามสามสาม นะครับ